ต่อจากคลิปที่แล้วเครื่องรีเลย์ไปสองชั่วโมงทำให้เดินทางมาญี่ปุ่น ก็ตีสองก็กว่ากว่าจะออกจากสนามบินได้ก็ตีสามครึ่ง จึงใช้บริการแท็กซี่ในราคา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท เพื่อไปยังโรงแรมโตเกียวอิงซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามบิน เพราะเป็นโรงแรมที่สะดวกในการเดินทางในวันพรุ่งนี้
เช้าวันแรกที่ ญี่ปุ่นนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนมาถึงก็ กว่าจะเช็คอินก็ได้นอนตีสี่เพราะว่าไปรีเลย์มาสองชั่วโมงเนาะแล้วก็เช้านี้มารับรถที่ตรงนี้นะครับ เป็น Time Car Rent เนาะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะขับรถไป ที่ kawaguchiko นะครับ ก็จองรถไว้ที่นี่เดี๋ยวเป็นรถอะไรอย่าไปดูกันครับ
ยื่นเอกสารการจองรถใบขับขี่สากล และสอบถามข้อมูล กฎข้อบังคับในการขับรถในญี่ปุ่น
นี่คือรถที่เราทำการจองไว้นะครับ ตอนแรกผมจองเป็น Mazda สอง นะครับ แต่พอวันที่มารับวันนี้นะครับ กลายเป็น ตัวนี้เป็น Yaris Cross เป็นโมเดลใหม่เนาะ เพราะว่า Yaris Cross ที่เมืองไทยไม่ได้มีโฉมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรถรอบๆคันก่อน เพราะคนเล่นรถก็เฮ้ยพอเห็นรถรุ่นใหม่ๆ แล้วก็แบบสวยด้วยเนาะ รูปทรงมันจะผมว่าสไตล์คล้ายๆบ้านเราแต่มันโฉบเฉี่ยวมากกว่าเนาะ ที่เก็บของข้างหลังก็กว้างนะครับ ใส่กระเป๋าแบบเดินทางใบใหญ่ได้สองใบ ภายในรถนะครับก็จะ เป็นรุ่นใหม่แล้วเนาะผมว่าดีไซน์ภายในก็แบบเออดูสวยดูอะไรขึ้นนะครับ
รับรถเสร็จออกเดินทางจากโตเกียวไปยัง kawaguchiko ด้วยการขึ้นทางด่วนใช้เวลาในการเดินทาง หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
ตอนนี้เรามาถึง kawaguchiko แล้วครับ ก็มาถึงจุดแรกที่เราจะดูภูเขาไฟฟูจิแต่เห็นด้านหลังไหมครับ ไม่เห็นนะครับ หน้าวันนี้ก็คือตามพยากรณ์อากาศบอกว่าท้องฟ้า เหมือนจะมีฝนก็อาจจะแบบคือไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ฝนตกอะไรเงี้ย ตรงนี้ชื่อว่ายามานากาโกะ พาโนรามาไดนะครับ แต่ว่าก็ไม่เจอแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนละกันนะครับ ถ้าเราขับรถลงมานะครับ มันจะมีจุดจอดรถ ทางขวามือตรงนี้เนาะพอจอดรถเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นทะเลสาบ แล้วก็ภูเขาไฟฟูจิ จะอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก้อนเมฆได้บังจนไม่เห็นแล้ว แต่พยากรณ์อากาศบอกว่าประมาณสักบ่ายสองเนี่ยถึงเย็นเลยอะฝนจะตกนะครับ ท้องฟ้ามันก็เลยมืดครึ้มเนาะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Big Boy เนี่ยนะครับ เป็นร้านแบบแฮมเบอร์กเนาะ ก็คือเอาเนื้อแฮมเบอร์เกอร์มาทำเป็นข้าวไปเลยพวกนี้ครับ ตอนนี้ก็คือกินข้าวพร้อมกับรอให้ฝนตกก่อน แล้วก็จะไปที่ไหนก็ว่ากัน เพราะว่าวันนี้แผนก็คือน่าจะเปลี่ยนเพราะว่าสภาพอากาศนั่นแหละครับ เข้ามาที่ข้างในเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นวิวด้านข้างเนาะเป็นแบบภูเขาไฟฟูจินะครับ เราก็ รอลุ้นอยู่ครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็เห็นว่าเฮ้ย จากที่เราเห็นน่ะมืดๆอ่ะจริงๆที่เราเห็นทางทางทางด้านเนี้ยมืดๆก็คือที่เราไปเมื่อกี้นะครับ แต่พอมาอีกอีกด้านหนึ่งอ่ะปรากฏว่าเหมือนจะเริ่มเปิดแล้ว เดี๋ยวเราลองดูถ้าฟ้าเปิดนี้เราอาจจะขับไปอีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็น วิวภูเขาไฟฟูจิเนาะโอเคอยากกินข้าวกันก่อนครับ เมนูที่เราเลือกกินวันนี้นะครับ ก็เวลาสั่งอาหารที่นี่เนาะเราก็จะพิมพ์ number ตรงนี้เข้าไป ครับพอพิมพ์ number ตรงนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมีให้เลือกเป็นชุดว่าเราจะมี combo ไหมถ้าเราต้องการเป็นข้าวหรือเป็นพวกนี้ก็จะเพิ่มตังค์เท่านี้ครับร้อยเก้าสิบ มีสองร้อยเก้าสิบหรือว่าเป็นแบบ full set ก็สามร้อยเก้าสิบนะครับ เมนูที่เราสั่งได้เลยนะครับ แฮมเบอร์กแฮมเบอร์ก
เอาข้าวอีก
ตรงนี้ก็คือมันจะเป็น คือเขาทอดกระทะร้อนมาให้แล้วเนาะ ก็ถ้าสมมติว่าอยากให้มันอุ่นๆเนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็มาอุ่นที่เตาน้อยๆตรงนี้ได้นะครับตรงเนี้ยเตาตรงเนี้ยมันจะ ติดเตาให้ร้อนๆอยู่ข้างล่างเลยนะครับ นี่ ซอสที่เลือกอันนี้จะเป็นซอส ซอสสเต็ก ปกติคือจะราดก็ได้นะครับแต่เราจะไม่ราดเราค่อยๆจิ้ม จิ้มเหมือนบ้านเรา <laughs> ก็อย่างที่บอกแฮมเบอร์กมันก็คือ มันจะเป็น เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เนื้อแหละแต่มาทำเป็นเหมือนสเต็กเนาะรสชาติก็ จะคล้ายๆกัน ในเซ็ตของเรามันก็จะมีเป็นชุด combo เนาะเราก็จะมีเพิ่มเป็นข้าวกับแกงกะหรี่แล้วก็เป็นพวกสลัดอะไรเงี้ยครับ อ่าเดี๋ยวมาลองชิมดู อันนี้เป็นเนื้อแฮมเบอร์ก มันเป็น medium rare ดูยังแดงๆอยู่เลยอะเห็นปะเป็น medium rare เดี๋ยวเรามาลองกินกับ เนื้อแกงกะหรี่แล้วก็เป็นข้าวเนาะ
โอ้โหแดงแดด
อืมเอาเอามาใส่ อืม
เนื้อมันกินอย่างนี้อยู่แล้วไง
medium rare ไม่แต่อุ่นได้เอาไปอุ่นอ่ะ
เปิดไปได้ยี่นะเอาจิ้นโซนปั้นกันกินเถอะ เอาไปไก่เปิ้ลหน่อย เปิ้ลจะตายละ
อืม
เปิ้ล โอ้
อืม เนื้อแฮมเบอร์ก กับข้าวแกงกะหรี่เข้ากันนะ
อืม อร่อย
อืมเข้ากันได้ดีเลยอ่ะ
พี่กองกลับจิ้มรอบเปิ้ลจะกินเปิ้ลจะคีบละ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ย เฮ้ยข้าวแกงกะหรี่ปกติก็อร่อยนะ
อืม อืมอร่อย
พอมีแบบเนื้อแฮมเบอร์กอีกอ่ะมันเออรู้สึกว่าโอเคเลยอ่ะ
มันเหมือนเฮาเลยเนาะ
อืมเนื้อของเขาเป็น medium rare เนาะ
จริงๆก็ไม่ได้มาแข่งกะหรี่เว้ย แต่มากินอันเนี้ยโอ้ละเรื่องเลย
เราก็มา อุ่นต่อนะครับ เนี่ยเพราะตรงกลางเป็น medium rare นะแล้วก็เตาน้อยๆอ่ะแล้วก็มาอุ่นเพิ่ม
กินข้าวเสร็จฝนก็ตกลงมาพอดี ทำให้มีการเปลี่ยนแผนจากขับรถเที่ยว เป็นขับรถไปที่พักเพื่อเช็คอิน และดูท่าทีว่าฝนจะหยุดตกตอนไหน
ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็คือฝนน่ะยังมีลงเม็ดอยู่เนาะ คือถ้ามองไปทางด้านหน้าเนี่ยก็คือมันมีแสงแล้ว แต่ว่าฝนมันยังเม็ดอยู่ ทำให้ เรา ก็ไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิอยู่ดีนะครับ ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ เราก็เลยว่าหลังจากกินข้าวเสร็จก็เลยกลับมาที่พักนะครับ ที่พักของเราชื่อว่า ที แอนด์ ที ฟูจิยาม่านะครับ เป็นบ้านหนึ่งหลังสไตล์แบบเดียวกันเลยนะครับ ราคาเนี่ยก็คือคืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมอาหารเช้านะสองคนนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนเพิ่มอีกหนึ่งคนเนี่ยก็จะคิดเพิ่มอีกหัวละพัน รวมค่าเช้าเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูข้างในบ้านกันครับ นี่นะครับคือบ้านที่เราได้ทำการจองไว้เนาะ ก็จะมีที่จอดรถอยู่ด้านข้างเลยนะครับ คือถ้ามองออกไปเนี่ย อันเนี้ยจะเห็นว่า พอฟ้าหลังฝนเนี่ยมันจะมีหมอกบนไหล่เขาเลย แล้วก็หมอกจนบังจนไม่เห็นภูเขาเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ก่อนเข้าบ้านจะติด ข้างหน้าบ้านไว้นะครับว่าคนจองเป็นใครนะ เปิดเข้ามาตอนนี้อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องครัว นะครับ ตรงนี้จะมีเป็น ที่ทำกับข้าวให้ด้วยนะครับ มีตู้เย็นมีเครื่องครัวพร้อมเสร็จสรรพ พอเราเดินเข้ามาด้านใน ด้านในตอนนี้จะแบ่งห้องเป็นสอง สองชุดนะครับ ห้องนี้ก็คือนอนได้ทั้งหมดสองคน ด้านในก็จะมีห้อง นอนได้สองคนเหมือนกัน ถ้าเลี้ยวขวาเข้ามา ทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเป็นอ่าง ล้างหน้าทางด้านนี้ แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำอยู่ทางขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็น ซ้ายมือก็จะเป็นห้องขับถ่ายนะครับ โอเค ถ้าออกจากทางซ้าย ทางซ้ายทางนี้ จากห้องนอนห้องแรกกันเนาะ ก็จะมีเป็น โต๊ะกินข้าวให้ เหมือนจะมีเป็นเตาย่างๆปิ้งให้ด้วย แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยครับ ต่อมาพอถัดออกจากห้องนอน
นอนอยู่
ฮะ ถัดออกมาจากห้องนอนตรงนี้
มีแขกสองคน
<laughs> มีโซฟาน้อยๆ เหมือนห้องรับแขกเล็กๆนะครับ ก็จะมีโต๊ะนั่ง มีที่แขวนเสื้อผ้าเนาะ เดินต่อมานี้ครับ ทางนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนระเบียงทางหลังบ้าน เพื่อไปดูวิวเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอากาศดีๆอ่ะ เราอาจจะเดินไปเห็น ภูเขาไฟฟูจิทางนู้นด้วย เดี๋ยวตอนนี้ฝนมันยังลงเม็ดอยู่ เดี๋ยวลองไปเดินดูอีกทีนึงว่าเจอหรือเปล่าครับ อากาศหลังฝนตกของที่นี่นะครับ ก็จะเห็น หมอกอยู่ตรงเนินภูเขาเนาะ สวยไปอีกแบบหนึ่งเลยครับ วิวภูเขาไฟฟูจิ ที่เดินออกมาจากที่พักเพียงนิดเดียวนะครับหรือว่าตอนนี้ เราสามารถเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองขับรถไปดูครับว่าจุดไหนที่พอให้เราได้เห็นแล้วก็ถ่ายรูปบ้างนะ ตอนนี้หกโมงยี่สิบแล้วนะครับ เราก็มาที่เลค kawaguchiko โบสคุยนะครับ ตรงนี้ก็ พอฟ้าเปิดแล้วเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ภูเขาไฟฟูจิ ตรงนี้ แต่ก็ อาจจะไม่เห็นเต็มแต่ก็ได้เห็นนะครับ แล้วก็ยังมีต้นแบบซากุระด้วยเนาะเป็นต้นซากุระแต่ว่าโดนฝนตกน่าจะโรยไปแล้ว แต่มีอีกจุดหนึ่งสวยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูของที่นี่เนาะ ตรงนี้วิวที่ถ้าเรามองจากด้านหน้ามันจะเห็นเป็น ตรงกลาง จะเป็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็สองข้างฝั่งเนี่ยจะเห็นเป็น ต้นซากุระเรียงรายเลย นี่นะครับเป็นต้นซากุระ ถ้าเรามองจุดนี้นะครับ จะเห็นต้นซากุระอยู่ด้านหน้าภูเขาไฟฟูจิอยู่ด้านหลัง ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปที่ที่สวยมากเลยครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว เดี๋ยวเราต้อง เก็บบรรยากาศแล้วก็เก็บรูปครับ
หลังจากที่รอถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิที่สุดเราก็ได้รูปในตอนแสงเย็นแบบมืดพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากินอาหารเย็นที่นี่ครับ ฮามาซูชิอยู่ใกล้ๆกับที่พักของเรานะครับ ก็เป็นซูชิแบบสายพาน ซูชิที่เราสั่งมาวันนี้ ทั้งหมดนี่ดูราคาคร่าวๆรวม service charge หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถือว่าถูกกว่าที่บ้านเราพอสมควร
ด้วยวัตถุดิบและเมนูที่แตกต่างจากบ้านเรา ทำให้รสชาติของญี่ปุ่นเหมือนจะมีความอร่อยที่มากกว่า และของหวานที่หวานกำลังดีกับไอติมที่นุ่มละมุน เช้าวันต่อมาตื่นและออกเดินทางแต่เช้า เพื่อจะไปถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจิ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบนะครับ อากาศตอนนี้กำลังเย็นแบบเย็นดีเลยครับ ก็เจ็ดองศา แล้วเราก็มาอยู่ที่เลคยามานาโกะแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ฟ้าท้องฟ้าเปิดนะครับ ทำให้เราเห็นภูเขาไฟฟูจิได้แบบชัดแบบเต็มตาเลยเนาะ ก็วันนี้ออกแต่เช้าหน่อยแหละครับ เพื่อที่มาเก็บ รูปและบรรยากาศภูเขาไฟฟูจินะครับ ที่เมื่อวานเราไม่ได้ บรรลุภารกิจเพราะว่าฝนตกนะ เป็นจุดยอดฮิตที่เขามักจะมาถ่ายรูปเนาะ เป็นสะพานไม้แล้วก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นบรรยากาศแบบ ริมทะเลสาบนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าโห ถ้าเรามาในช่วงที่แบบ ยังมีซากุระจะแบบตรงนี้สวยมากเลยนะครับ
เสร็จจากการถ่ายรูปในตอนเช้า กลับมาที่พักเพื่อกินอาหารเช้าที่ทางเกสต์เฮาส์ได้เตรียมไว้ให้
กลับมาถึงที่พักที่นี่ก็คือรวมอาหารเช้าเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเป็น ขนมปัง มีโยเกิร์ต มีไข่ เขาเรียกว่าเหมือนว่าเราเป็นไข่ข้นเนาะฮอทดอก แล้วก็เป็นแบบเหมือนคล้ายๆสลัดเป็น breakfast breakfast ตอนเช้านะครับ อืม เดี๋ยว ลองชิมไข่ก่อน
กินนี่ดู healthy ทันที
อืม ไข่อร่อย ฮอทดอกนี่มันเป็นฮอทดอกแบบแบบนึ่ง ฮอทดอกนึ่ง ขนมปังมีทาเนยด้วยฮะ ขนมปังแบบไม่แข็งกำลังดี โยเกิร์ตโยเกิร์ต เอาโยเกิร์ตโยเกิร์ตตรงนี้จะมีเป็น มีอะไรมีกล้วยอ่ะมีกล้วยเล็กๆให้ด้วยนะครับ
เช็คเอาท์จากที่พัก ขับรถออกเดินทางไปยัง Fujinomiya เพื่อถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจิตามแผนที่ได้วางเอาไว้
ระหว่างทางที่กำลังจะไปเลคทานุกินะครับ ก็ ขับมาก็เฮ้ยถ้ามีนักท่องเที่ยวถึงจอดแบบมามาถ่ายรูปตรงนี้นะ ก็เลยแบบ เออหันหลังแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา จะมีเป็นวิวภูเขาไฟฟูจิข้างหลังนะครับ แล้วก็ เออผมว่ามันก็แบบมันก็ดูสวยดีนะ ว่าเราจะเห็นแบบ เป็นถนนเป็นอะไรนี้ด้วยครับ ก็เลยจอดแวะ แล้วก็ บรรยากาศจะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ ส่วนจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวผม ใส่ด้านล่างให้นะครับ เพราะไม่รู้ที่ไหนเหมือนกัน เดี๋ยวดูจีไว้ก่อนเนาะ
ซึ่ง location ตรงนี้ก็คือ อาซากิริ สวายากะ พาร์คกิ้ง เมื่อแวะถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยก็ออกเดินทางกันต่อ ไปยังทะเลสาบทานุกิ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที
ตอนนี้เรามาถึงเลคทานุกิแล้วนะครับ พอขับเข้ามาเนี่ยระหว่างทางก็จะเห็นว่าเฮ้ย ยังมีดอกซากุระให้เราเห็นนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือเป็น ภูเขาไฟฟูจินะครับ แล้วก็มีดอกซากุระด้วย แล้วก็แบบเฮ้ยเข้ามาแบบ สวยมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบของเลคทานุกิกันนะครับ นี่ครับ เราได้ยินเสียงแบบธรรมชาติเสียงนกร้อง มีทะเลสาบ ต้นซากุระ แล้วก็ภูเขาไฟฟูจินะครับ แล้วก็ก็จะมีคนนั่งตกปลาชิลๆด้วยนะ
เดินต่อมาอีกฝั่งหนึ่งจะมีป้ายแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใน Fujinomiya ซึ่งจุดนี้เราจะได้วิวต้นซากุระ ทะเลสาบ และภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงกลาง เดินต่อมาจะเป็นทางลงที่ยื่นลงไปในทะเลสาบ
ในทะเลสาบนะครับก็จะมีร้านอาหารด้วย ก็เมนูหลักที่นี่ก็จะเป็น โยกิซาบะนะครับ แล้วก็วิวด้านหลังของเรา ก็เป็นภูเขาไฟฟูจิกับดอกซากุระนะครับ ตอนนี้ก็คือ ก้อนเมฆได้บดบัง ภูเขาไฟฟูจิไปแล้ว เดี๋ยวเรานั่งกิน โยกิโซบะไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอฟ้าเปิดแล้วเรามาหามุมถ่ายตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้มันจะได้มุมแบบ นั่งบนโต๊ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นภูเขาฟูจิด้วยนะครับ เรารอมุมนี้อยู่นะครับวันนี้ ทางที่เราจะไปวัดไซเคนจินะครับ พอดีว่าขับมาเห็นให้เป็นต้นซากุระเยอะๆ แล้วก็มีรถจอด มีทั้งคนญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยเดินจอดรถแล้วเดินเข้ามา ตรงนี้เหมือนจะเป็นจุดที่ เป็นซากุระเยอะๆ แล้วก็ มันชื่อว่าคาริยาโดะนะครับ แล้วก็มันจะใกล้กับคาริยาโดะ โอฮาจิบิด้วย ในรูปบอกว่ามันจะมีแบบเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าเป็นไงบ้าง
สุสานอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้นี่ครับ ดอกต้นซากุระต้นใหญ่มากนะครับ นั่นจะเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะ จากแผนที่เมื่อกี้นะครับ ตรงจุดเนี้ยที่ที่เป็นสะพานเนาะ แล้วก็จะเป็นต้นซากุระ เราจะเห็นภูเขาไฟฟูจินะครับ แต่ตอนเนี้ย ท้องฟ้าเปิดแต่เมฆบังจนไม่เห็นเลยนะครับ
ตรงโซนนี้เป็นมุมนั่งพัก และมีร้านค้าขายขนมอาหาร ซึ่งเราไม่พลาดที่จะลองชิม
ที่นี่นอกจากเราจะชมซากุระ ถ่ายรูปแล้วก็จะมี มีร้านขายพวกขนมยากิโซบะนะครับ แล้วก็กินขนมเรียบร้อยมาแล้วเมื่อกี้ แล้วก็มาลองชิมน้ำดูนะครับ น้ำสองอันสองแบบ อันนี้ น่าจะเหมือนกับคาปิเลโตะ มีนมนิดๆ แต่ซ่าโซดาจะเยอะกว่า ส่วนอันนี้เขียนว่า honey lemon นะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีความซ่า แต่จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวแบบอ่อนๆ ชุ่มๆคอนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แรงมากเนาะ ตอนนี้ ภูเขาไฟฟูจิยังมีเมฆที่แบบบังอยู่นะครับ ลองดูใน ในเป็นเว็บที่เอาไว้มอนิเตอร์ดูภูเขาไฟฟูจิอะเกือบทุกที่เลยอะตอนนี้เมฆแบบบังหมด แทบไม่เห็นเลยนะครับ ฟ้าเปิดจริงแต่เมฆบังจนเราเราเห็นแค่แบบแค่ฐาน แต่ว่าช่วงกลางกับยอดไม่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าวัดไทเซนจิแล้วนะครับ แต่ว่าที่ดูจากจากแอปเนาะก็จะบอกว่า เมฆก็ยังแบบปกคลุมหนาอยู่ อาจจะไม่ได้เห็นแบบภูเขาไฟฟูจิเต็มๆนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
ทางเดินเข้าไปในวัดจะเห็นต้นซากุระที่อยู่ด้านใน และเมื่อเดินเข้าไป เราจะเดินเลี้ยวขวาไปทางศาลา ซึ่งจะมีสวนสระน้ำและต้นซากุระอยู่ทางด้านข้าง ซึ่งดอกซากุระที่นี่ ได้บานเต็มที่ไปแล้ว และกำลังจะโรยจากต้น แต่ยังได้ฟีลกับการเดินชมซากุระอยู่ เดินออกมายังด้านหน้าซึ่งเป็นทางเข้าหลักของวัด ซึ่งจุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของวัดแห่งนี้
ดูจากพยากรณ์อากาศนะครับ ก็จะเห็นว่า ช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปจะเป็น เมฆแล้วก็มีพระอาทิตย์ แต่หลังจากนั้นก็คือ จะเป็นพระจะเป็นก้อนเมฆแบบครึ้มๆอย่างเดียว ตอนนี้ก็ได้แต่ หาดอกซากุระถ่ายเอานะครับ เพราะภูเขาไฟฟูจิไม่เห็นหมดแล้ว มีแววๆว่าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวที่ต่อไปของเราจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ทากิโดบิดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันจะเห็นว่าทางด้านซ้ายก็จะเป็น ต้นไม้ซากุระเต็มเลยนะครับ ยาวเลย แล้วก็มีแม่น้ำ ถ้าสมมุติว่าภูเขาไฟฟูจิ เห็นนะ มันจะเป็นวิวที่สวยมาก แต่วันนี้ ก็คือท้องฟ้าปิดนะครับ มันเริ่มปิดมาตั้งแต่ที่เราอยู่ที่ทะเลสาบ ตอนนั้นนะมันยังเห็นอยู่แค่เมฆบดบัง แต่ตอนนี้ปิดมืดเลยนะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเรามาดูบรรยากาศ แล้วก็มาเห็นต้นซากุระ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ เดินเข้ามาก็จะเห็นสะพานเนาะ แล้วก็ต้นซากุระก็คือจะเรียงราย เลยนะครับ มีแม่น้ำ แล้วที่เห็นตรงนู้นไกลๆเลย นี่จริงๆมันก็ต้องเป็น ภูเขาไฟฟูจิเนาะ แต่ว่าเมฆได้แบบบดบังแล้ว แล้ว แล้วดูดิมันเริ่มแบบ ครึมๆแล้วอะ ตกแน่นอนคืนนี้มีแววว่าจะต้องตก แต่ฝั่งตรงข้ามก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย เก็บบรรยากาศแล้วก็ได้รูปนะครับ ก็อย่างที่เห็น ที่นี่ถ้าสมมุติว่า ไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิก็ เป็น วิวแบบแม่น้ำแล้วก็ ต้นซากุระเอานะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ รถทริปเพื่อที่จะไปเก็บภาพร่วมกับ ภูเขาไฟฟูจิก็จบ เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า คือดูแล้ววันนี้ฟ้าคงไม่เปิดแล้วล่ะ จริงๆก็จะไป อีกที่หนึ่งเหมือนกัน จริงๆอยากจะไปเมือง Fujinomiya ที่เคยไปมาแล้วเนาะ แต่พอฟ้าปิดอย่างเงี้ยก็ไม่น่าจะเห็นนะครับ ก็เลยว่า เอ้ย ถ้างั้นเรามาที่นี่ดีกว่า เพราะว่าที่นี่ยังไม่เคยมา พอมาที่นี่เสร็จปุ๊บก็คงไม่มีที่ไหนอะไรแล้วครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับทริปรถทริปเพื่อถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจิ ทริปต่อไปจะเป็นอะไรบ้างก็ติดตามนะครับ ยังอยู่ที่ ประเทศญี่ปุ่นอยู่นะครับ โอเค
จบภารกิจ roadtrip แต่ความหิวได้เริ่มต้น เมื่อเราอยากลองกินชาบูที่ญี่ปุ่น และเราก็ได้เลือกกินซึ่งเป็นเซตหมู ราคาหัวละ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท นอกจากเนื้อหมูที่เราจะเลือกแล้ว ยังมีเมนูอื่นๆ เช่นซูชิแบบต่างๆ ของทอด ขนมปัง และไอศกรีม เมื่ออาหารเซตแรกมาถึง ก็ไม่รีรอที่จะเริ่มต้นการกิน จบของคาวต่อด้วยของหวานทั้งขนมปังและไอศกรีม อร่อยจนผมต้องสั่งเพิ่มอีกหนึ่งชุด กินเสร็จเช็คอินเข้าที่พัก ซึ่งเป็นสไตล์เกสต์เฮาส์ ชั้นแรกเมื่อเข้ามาถึงจะมีเล้าอยู่ทางด้านขวา เป็นห้องนั่งกินอาหารและห้องนั่งเล่น ถัดมาก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งมีตู้เย็นไมโครเวฟและซิงค์ล้างจาน ส่วนด้านซ้ายเมื่อเดินเข้ามาจะเป็นมุมที่มีเครื่องซักผ้าให้บริการ และห้องอาบน้ำซึ่งแยกชายหญิง ส่วนของห้องน้ำก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนกับผ้าเช็ดเท้าเมื่ออาบน้ำเสร็จ ถัดมาจะเป็นชุดกระจก และโถสำหรับแปรงฟัน ส่วนห้องอาบน้ำจะมีทั้งหมด สี่ ห้อง ซึ่งเป็นขนาดเล็กๆกระทัดรัดสไตล์มินิมอล ชั้น สอง จะมีห้องนั่งเล่นรวม และห้องอ่านหนังสือ ส่วนห้องนอนที่ผมจองไว้จะเป็นแบบสองเตียง ฝั่งตรงข้ามจะมีห้องน้ำที่แยกชายหญิง เข้ามาในห้องจะเห็นเตียงเดี่ยวแยกเป็นสองเตียง โต๊ะ ชั้นวางของและที่แขวนผ้า ซึ่งที่พักนี้ชื่อว่าเกสต์เฮาส์ฟูจิโตะหรือเกสต์เฮาส์ฟูจิแอนด์บลูซึ่งถ้าขึ้นไปด้านบนจะเห็นภูเขาไฟฟูจิ แต่ด้วยวันนี้ฝนตกทำให้เราไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิ เช้าวันต่อมาเป็นเช้าที่ต้องขับรถกลับโตเกียว เพื่อเอารถไปคืน พร้อมกับบรรยากาศฝนตกและหมอก และมีเหตุการณ์รถตำรวจขับตาม เพราะผมขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด แต่ทุกอย่างก็จบลงด้วยดี ได้พูดคุยอธิบายเหตุผล และตำรวจทางหลวงก็ได้ทำการตักเตือน และให้ขับรถต่อได้ตามปกติ
เราเดินทางทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง กิโลลิตร
ฟังก์ชันของตัวรถและ feeling การขับขี่เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวเพิ่มเติมให้อีกครั้งครับ อี พี หน้าเราจะไปหามุมสวยๆ ถ่ายรูปกับดอกซากุระในโตเกียว ช้อปปิ้งอุปกรณ์เดินป่าและอุปกรณ์แคมปิ้ง